นี่ครับอาจารย์
โอ้อยู่ๆชวนกูกินน้ำใบบัวบกเฉยเลย
เรากลับมาอีกหนึ่งครั้งครับกับสถานที่แห่งนี้ซึ่ง ร้านรวงไม่เคยหมดไปนะครับผม
ครับ
แล้วเราได้รับอีกหนึ่งหมุดหมายมาในวันนี้ครับ ว้าย ว้าย ว้ายคุณมาอีกแล้วว้าย
ผมเนี่ยครับขึ้นมาแถวตามไอ้ร่องช่องระบายน้ำอะไรพวกเนี้ย
เวลาฝนตกแล้วคุณขึ้นมาจากไหนเนี่ย
แต่คุณขึ้นมาหน้าคุณยังใสอยู่เลยนะ
โอ้ เออนี่ขนาดคุณขึ้นมาจากในไม้ไผ่อะเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนไม่ให้หนอนเนี่ย
นี่คุณยังหน้าใสอยู่เลยเหรอเอางี้คือ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวข้ามไปก่อนอีกหนึ่งหมุดหมายเนี่ยที่เราต้องตามหาคือคนแนะนำมาว่าเราจะต้องมากินขาหมูนะครับ เป็นขาหมูรถเข็น
ครับ
ที่อยู่หน้าบ้านแล้วก็คนที่มากินแล้วแนะนำว่าบอกว่าเขาเป็นเขาเป็นกุ๊กเหรอ
เขาเป็นกุ๊กครับ
เขาเป็นกุ๊กทำอาหารซึ่งแบบว่าเขาแกะสูตรที่เนี่ยมานานมาก
กินมาสิบปีแล้วอ่ะ
แต่ว่ายัง ยังไม่สามารถถอดสูตรได้นะครับผม
ครับ
แต่ถอดเสื้อผ้าไปแล้ว
ถอดไปแล้วฮะแต่ว่ายังไม่สามารถจะแกะได้ว่า <laughs> บากามบากาม <laughs> สายบากามสายบากาม
เอาฝนตกก็ได้อีก feel นะ
ได้ feel ครับได้ feel ครับตอนนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องตามหาร้านนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่า ข้อมูลคร่าวๆมาก
ข้าวเกินไป
อ่า
เกินไปมากเลยแหละ
ครับผม
ได้แค่ซอยข้างวัดเล่งเลี่ยยี่ขาหมูเป็นรถเข็นขายหน้าบ้านได้แค่นี้เลย
ใช่ฮะ ครับ แค่นี้
เราไม่รู้ว่าเจ้าไหนด้วย
ใช่คุณเคยผ่านตาบ้างไหม
ไม่เคยว่ะ
เราเดินเราเราไม่ได้สังเกตด้วยมั้งข้าวขาหมู
ใช่เชี่ยวัดเล่งเลี่ยยี่ไม่อยู่ไหนวะ
ตรงนี้ตรงข้างหน้านู่น
เดี๋ยว
ใช่ใช่ป่ะ
แล้วผมก็เดินนำไปเลยวะผมผมก็ไม่รู้เรื่องอะไร
ใช่ คุณเดินนำเหมือนคุณมีคนแนะนำมา
ไม่เหมือนคุณมุ่งอ่ะคุณมุ่งปะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เอางี้เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนไปหาวัดเล่งเลี่ยยี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันแป๊บนึง
อ่าได้
เมื่อกี้คือวัดเล่งเลี่ยยี่แต่ว่าซอยข้างวัดเล่งเลี่ยยี่แม่งคืออันนี้ไง
ใช่ ไอ้ซอยก่อนที่เราไปกินบะหมี่หรือข้าวผัดอเมริกันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ
นั่นก็ มันไม่ใช่นิยามความข้างอ่ะ
อ่า
อันนี้คือเพราะว่าซอยวัดเล่งเลี่ยยี่มันจะทะลุมาซอยนี้พี่
อ่าโอเค
อ่า ใช่ไหมคุณตะ
ใช่ไหมฮะ
เอ่อ
อ่ะเนาะ อ่ะเนาะ
คุณโยนมาอย่างเงี้ยผมจะตอบยังไง
อ่ะเนาะ
อ๋อไอ้ซอยข้าวแกงอะดิใช่ป่ะ
ใช่ที่ผมบอกอ่ะ
ผมเคยมาแล้วจะตอนแบบสมัยต้องมีสิบห้าปีบวกบวกแล้วอะ
อ่า
เด็กๆเลยอะ
เด็กๆเลยครับ
เมื่อคืนคุณก็มาเนี่ย
เมื่อคืนกูก็มา
เออแต่คุณไม่พูดมันมาอีกแบบนึง
แถวนี้เขามีอะไร ผมไม่รู้เหมือนกัน
คุณ คือคุณมามาแต่คุณไม่พูดอยู่ที่ผมจะพูดหรือเปล่าแค่นั้นเองแป๊บ
เออคุณ ถ้าคุณพูดอ่ะเขาก็พูด
แป๊บนึงนะแล้วกูถือไก่เหี้ยเนี่ยทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอาตรงดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไก่แม่งให้กระเทียมโคตรเยอะเจ้าเนี้ย
เฮ้ยพี่ นี่ป่ะ
ถ้าขายหน้าบ้านแม่งเป็นไปได้นะไอ้เหี้ยแม่งเผลอๆเป็นอันนี้ว่ะ
ใช่พี่ใช่
แต่ว่าแม่งปิด
ปิด
อ่า
อ่า
ถ้าเจอแล้วปิดโอ้พี่ตาดวงดีปิดสองร้านแล้ววันนี้
เจอแล้ว
อ่า
คุณมาดวงดีมาก
อ่า
ร้านปิดสองร้าน
อ่าคุณอีกแล้ว
อ่าใช่ ใช่หรือเปล่า
แต่ผมว่าใช่ว่ะ
ใช่พี่
ขายหน้าบ้านมีละมีอันเดียว
มีร้านเดียว เอางี้พอร้านปิดเนี่ยเมื่อกี้ผมมีแก้ถามผมอยากกินมานานมากแล้วแต่ผมไม่เคยกินเลยผมเดินมาเกือบสิบปีก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณข้างหน้าวัด
อ่า ไอ้ที่เราเดินผ่านบ่อยๆนั่นเหรอ
ใช่เราเคยกินไม่เคยผมบอกให้ไม่เคยกิน
ไม่เคยฮะ แต่กูหิวข้าวกินเส้นอีกแล้วกูหิวข้าว
จะมากินข้าวขาหมูหวย
เออกูจะกินข้าวขาหมูชวนกูกินก๋วยเตี๋ยวหลอดเรียบร้อยไก่เจ้าปัญหา
หวยออก
อ่ะคือคุณจะแก้ทางด้วยก๋วยเตี๋ยวหลอดหน้าวัด
ผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือเปล่านะ
หรือว่าอันนี้เราเราควรเป็นคลิปทำบุญไปเลยเนี่ย
เอออยู่หน้าวัดพอดี
อยู่หน้าวัดอยู่หน้าอะไร
เออกูว่าเปลี่ยนเป็นทำบุญเนี่ยไอ้เหี้ยวันนี้ล้างไม่ค่อยดีว่ะเดือนนี้งดซื้อหวยนะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรกินดีเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
เออป่ะเดี๋ยวหาก่อน ร้านหน้าวัด
เฮ้ยเฮ้ย
ร้านเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่คุณมองอะไรฮะ คุณเล็งอะไรอยู่ตอนนี้
เอาว่า
เอาเถอะ
เอาว่าคุณว่าไงคุณว่าไง
<laughs> ผมอยากลองมานานแล้วร้านเนี้ย
ใช่คือผมไม่อยากลองมานานเลยเว้ยว่ามันเป็นยังไงเพราะส่วนใหญ่อะคนเก่าคนแก่เขามากินที่นี่กันหมดเลยที่แบบน่าสนใจอะแล้วดูความเป็นเตี๋ยวหลอดเขาดิ ให้คุณลองซูมไปนะเขาจะแบบใส่แบบกุ้งแห้งอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
แม่งใส่ทอดมันด้วยไง
ใช่ ป่ะเห็นป่ะในเส้นเขาจะมีกุ้งแห้งมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เห็นเห็น เอาไงคนละถ้วยไหม ก็ลองไปลองให้เต็มไปเลย
เอาว่า เอาว่าคนละจานมาเสือกมีปอเปี๊ยะมีอะไรอีกโหแม่งไปกันใหญ่แล้วแยกเครื่องแยกงอบ
อ่ะ โอเค เพิ่มทอดมันเตี๋ยวหลอดเพิ่มทอดมันสี่ห้า
เฮ้ย เจ๊เอ็นก๋วยเตี๋ยวหลอด
เราก็
ตำนานสี่สิบปี
รอโต๊ะปะต้องรอโต๊ะ
ฮะ เราถือกินเลย
ได้
เราถือกินเลย
เตี๋ยวหลอดโบราณใส่ทอดมันครับ
เอาเหมือนกันนะฮะ
กินนี่หรือกลับบ้านเนี่ยฮะ
กินนี่เลยกินนี่ดิ
กินนี่ฮะ
สองครับสองครับ
สองสองฮะ
สองจาน
พี่ตาอะไรฮะ
มันก็น่าจะมันก็น่าจะต้องเหมือนกันละมั้ง
เนี่ยดูดิ
สามจานแล้วสามจาน
ใส่ทุกอย่างมาเลยฮะดูเดี๋ยวโอ้โหแม่งแบบ
อ่า
เห็นแล้ว
โคตรน่ากินอะกากหมูเนี่ยกากหมูเจียว
กะหมูให้รูปหล่อเยอะๆ
อ่า
เอาเครื่องแน่น
เครื่องแน่นๆนะขอเครื่องแน่นๆนะ
ๆ เครื่องแน่นๆหน่อยรูปหล่อ
โอ้ย
ให้หล่อๆให้เยอะ
เฮ้ย ดีนะมีคนหล่อมาด้วยรอดแล้ววันนี้เรา
ใช่
ถ้าเรามาด้วยเผื่อได้ถุงงอกอย่างเดียวนะ
ๆงอกเยอะๆพิเศษพิเศษ
พี่ พี่คนนู้นน่ะเดินกลับมาก่อนพี่
เฮ้ยจริงๆคุณตาคุณสั่งให้ผมหน่อยเดี๋ยว
เอาดิ
<laughs> เพราะคุณหล่อสุด
นี่ไงดูดิเชโด
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาว่ะ
ติดไก่อยู่เลย
ถามอีกครั้งหนึ่งไก่ทอดจะจำเป็นอยู่ไหม <laughs> กูถือมาทำไมเนี่ย
อันอันนี้เป็น on top ไง
อ๋อเดี๋ยว on top จะเดินนู้น
อ๋อ แล้วผมเอานี่ด้วยครับทอดมันจานหนึ่ง
เขามีเปี๊ยกนะปอบเปี๊ยกนะ
มีปอเปี๊ยะด้วยเหรอ
เขามีปอบเปี๊ยะนะคนละจานครับมีคนละจานครับ
ครับผม มาก่อนอ่ะทอดมันจานหนึ่งขายไงครับปอเปี๊ยะ
อันละสิบบาทมีห้าไส้อย่างนี้
กุ้งหนึ่งเผือกหนึ่งครับ
ครับ
กุ้ยช่ายหนึ่งอ่ะสามอัน อ่า พี่ป้าบอกว่ามีหนุ่มๆมามีกำลังใจทำงานหน่อยงานนะ
อ๋อไม่งั้นมันเฉาไง
นี่ไง
ไม่งั้นมันเฉาไง
เฉา
อือหือ ไอ้เหี้ยดูดีนะเว้ย
ดีเลยแหละ
แล้วคิดดูเดี๋ยวระหว่างเรานั่งกินอ่ะเราได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ไปด้วยอ่ะ
ยังไงฮะ
นี่ฮะ
อ๋อ
ศาลเจ้ากวางตุ้งเป็นศาสนสถานจีนที่ก่อขึ้นชาวจีนกลุ่มหนึ่งซึ่งอพยพมาจากมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีนเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับอันนี้
ครับผม
เป็นสถานที่พบปะสังสรรค์นะครับพบพบปะพบปะ
ป๊อปปะป๊อปปะ
พบปะสังสรรค์นะครับช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างชาวจีนนะครับมีการรวบรวมเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยพี่
โอ้
เป็นแสนเหมือนกันนะผมว่าเป็นแสน
โหผมว่าเกือบล้าน
เป็นล้านเหมือนกันนะเกือบล้านซื้อที่ดินนะแล้วก็ก่อตรงก่อตั้งอะไรกันไปนะครับผมคนบอกกูต้องรู้ไหมเนี่ยเมื่อไหร่จะกิน
จริงๆร้านร้านนี้เขาเปิดมาก่อนที่ศาลเจ้าจะตั้งนะฮะ
ใช่ครับผมก่อนรัชกาลที่ห้าผมสี่สิบปีเอง สี่สิบปีเอง แต่ว่าเป็นเจ้าที่ผมอยากกินมากๆมาตลอดอยากลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตมานานแล้ว
อืม คุณนึกออกไหมทำไมเราถึงไม่ได้กินเจ้านี้เพราะเราไปกินที่อื่นมาแล้วเดินผ่านเจ้านี้เราเต็มแล้วหลักๆอ่ะ
ไม่ใช่เดินผ่านพี่ ทำไมเราถึงไม่กินแล้ววะเพราะคนแม่งเยอะตลอดเวลา
อ่า เออว่ะ
ที่เราไม่กินอ่ะเพราะว่าคนแม่งเยอะตลอดเวลา
อ่ามาช่วงเวลาเขาพอดี
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยไม่ได้กินแล้วเราก็ไปกินเจ้าอื่นนี่คือเหตุผลที่เราไม่เคยกินเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับรอบนี้ผมว่าไม่ได้แล้วคุณตะวรเศรษฐ์คุณไม่เคยมาที่
อืม
ไม่เคยมาเลยครั้งนี้ครั้งแรกแล้วแบบดูดิโอ้โห
นี่ เดือดนะเดือดนะบอกก่อนนะ
เดือดมาก
โอ้โหแล้วดูเส้นขาวเขาดิ
เฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยผมแนะนำกินทอดมันก่อนวะ
เฮ้ยขอกินเส้นก่อนนะลองกินเส้นนะ
เอา
เอ้ยทอดมันโคตรอร่อย
เป็นไงฮะ ตามพี่อ้นเลยฮะ
ได้ฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเส้นโคตรดีอ่ะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ทอดมันเดือดนะ
โอ้ อะไรอ่ะ อร่อยมากพี่
อือหือ
ทอดมันดีเลย
ไอ้เหี้ยหอมจังอะ
ใช่
เฮ้ย ข้าวมันหอมมาก
หอม
แล้วเส้นอันเนี้ย
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงๆเส้นอ่ะมันจะมีแดงๆด้วยพี่เห็นป่ะ
ผม ผมครั้งแรกเลย ใช่ครับ
ไม่รู้เขาใส่กุ้งแห้งลงไป
กุ้งแห้งครับ
เพิ่มความหอม ใช่ครับแล้วมันจะเด้งๆหนึบๆอ่ะพี่
อ่า
ขออนุญาตนะฮะ ตามไปด้วยเลย
ลองดูพี่ ผมนิยามว่าคุณกินเตี๋ยวหลอดที่ไหนอ่ะนี่คือเส้นที่ติดหนึ่งในสามของคุณแน่นอน
เออโต
ยัดโด้อย่างนี้ยัดโด้เลย
เมื่อกี้ผมแยกนี่เว้ยตรงที่กุ้งแห้งนี่กินเล่น
อ่า
เหี้ยโคตรอร่อย
ดีแบบดีมากอ่ะเจ้าเนี้ยแล้วผมอยากลองกินอย่างนี้เลยอ่ะที่เป็นเครื่องเขาอ่ะพี่
อืม
อ่ะ คือผมว่าแม่งเดือดแน่ว่ะ เดี๋ยวคุณกิน
อ่า ไม่ได้ลองเต็มเลยนะเห็นคนแม่งเยอะว่ะ แล้ว option เขาอร่อยเว้ย
นะ
option อ่ะ อืม
เส้นเส้นคุณแบบค่อยๆทำความรู้จักเส้นเข้าไปเรื่อยๆนะเส้นแม่งดีแบบ ไอ้เหี้ยเส้นดีอ่ะไม่รู้ยังไงแต่แบบ
แล้วเข้าใจว่ามันเป็นเส้นใหญ่ปกติ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
คำนี้นะมีทอดมันมาด้วยเลย
โอ้ใส่ทอดมันด้วยเลยอ่ะ
ใช่ฮะ
อืม
ผมขออนุญาตขอพริกน้ำส้มนิดนึงนะฮะ
ได้ฮะ
อ๋อคุณไม่ค่อยกินหวานใช่ป่ะครับ
ครับ
เหมือนคล้ายๆแบบพี่ตาเขาติดเปรี้ยวนิดหน่อย
อืม
นิดหน่อยแล้วพอกินไปรวมๆกันอ่ะอีแม่งดีแบบดีอ่ะอร่อยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะพูดว่ามันดียังไง
ทำไมมันอร่อยง่ายจังวะ
เฮ้ยไม่น่าใช่ว่ะแต่มันอร่อยอ่ะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเส้นมันจะแบบเพื่อนๆเส้นอ่ะมันจะแบบ ใส นุ่มเนอะ
อ่าใส่นุ่ม
ใสนุ่มหอมด้วยความที่มันมีไอตัวของกุ้งแห้งแหละ
แต่กุ้งแห้งเขาปรุงมาโคตรดีเลย
เนอะ ปรุงมาดีมากอ่ะ อาหารไปที่พี่ตาครับ เราจะกินคำนี้ด้วย <laughs> ดีจริง ไม่รู้บอกว่าไงแต่แม่งดีอ่ะ เดินมาตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายไม่ถ่ายแม่งดีมากอุ้ยเคารพครับทำความเคารพครับ
เขาเป็นเขาอยู่เป็น
ไปแล้วเริ่มไปแล้วคุณทำความเคารพอย่างนี้แล้วนะนี่คุณมาแล้วนะ
คุณอยู่เป็นเนี่ยคุณอยู่เป็น
นี่คุณเริ่มแล้วนะเนี่ยสุดยอดพี่เฮ้ยแม่ง
เกินเกินกว่าที่จินตนาการมาเยอะเหมือนกันครับ
ผมว่าแม่งบวกไปอีกสองเท่า
ใช่ฮะ
กว่าที่เราคิดเอาไว้อะผมบอกได้แค่นี้เลย เนี่ยเนี่ย เนี่ย
มีความใสแสงผ่านได้
เนอะ
ปกติเส้นใหญ่บางบางที่มันจะขุ่นๆหน่อย
หืม
อาจารย์ต้าวรเศรษฐ์ว่าไงฮะ
ไม่รู้จะพูดยังไงครับคือ เครื่องที่เขาใส่ทั้งหมดอ่ะคือมันดูเข้ากันไปหมดเลยคือมีทั้ง ความ เรียกว่าไงดี
หอม
อืมกรุบกรอบ
มันไม่มีอะไรโดดอ่ะ
เออ
อืม
กรุบกรอบจากผักจาก อ่ากระเทียมเจียวกากหมู
อืม
กุ้งแห้งก็หอมเส้นก็ใส่กุ้งแห้งแล้วมันแบบมันชูแบบโอ้
นูนัวนัว คือเวลามีกุ้งแห้งอย่างที่เราเข้าใจกันแม่งจะนัวขึ้นไง
อืม
อันนี้เต็มเต็มกุ้งแห้งเดี๋ยวผมขอลองชิมแบบเต็มเต็มกุ้งแห้งหน่อย
ผมมาโซนปอเปี๊ยะแป๊บนึงนะฮะ
อือหือ
เดือด
ไอ้เหี้ยดี
ร้านนี้แม่งเกินเกินคาด
ผมผมใช้คำว่าแม่งดีมากอ่ะแม่งเกินกว่าที่คาดเหมือนที่พี่ตาบอกอ่ะผมใช้ชีวิตแบบว่าเดินผ่านที่เนี่ยไอ้ที่เป็นสิบปีนะหมายถึงที่เราถ่ายคลิปไม่ถ่ายคลิปเดินไปเดินมาเห็นร้านเนี้ยในใจแม่งอยากกินมาตลอดเลยไม่เคยกินเนี่ยมันได้กินอันเนี้ยดีมากเฮ้ย
ใช่ใช่เดินไปเดินมา
ขอให้ลองครับ
เฮ้ย ไส้อะไร
เดือดอีกแล้วเหรออาจารย์
เอาอีกแล้ว
จริงเหรอ
ผมสั่งมาสามไส้นะมีกุ้งมีเผือกมีกุ้ยช่าย
อ่า
ผมขอใส่กุ้ยช่ายก่อนนะ
อ่า
สามไส้ยอดฮิต
เนี่ยในข้างในมันจะมีกุ้ยช่ายอย่างนี้นะ
อ่าผมได้เผือกไปแล้ว
ติดตามเพจห้างหน่อยสิ
อือหือ
เนี่ยฮะอร่อยนะ
น้ำจิ้มไม่ใช่ความน้ำจิ้มโคตรเข้ากับไอตัวปอเปี๊ยะ
อืม
โอ้
แล้วเขาทอดกรอบมากแบบราดน้ำจิ้มลงไปก็คือตัวข้างในก็ไม่เละเลยคือแบบ
เออว่ะดีอ่ะ
กัดเข้าไปแล้วยังกรอบหอมด้วย
โหดอยู่
เฮ้ยเหี้ยโหดว่ะ
โหดจริงโหดจริงอันนี้
ไม่แปลกใจเลย
แล้วถูกด้วยปอเปี๊ยะสิบบาทเอง
เท่าไหร่นะ
สิบบาท
อันนี้เป็นไส้กุ้งครับ
อ่า พอเห็นกุ้งอ่ะ
ข้างในมีวุ้นเส้น มีผัก มีเห็ดหอม
อืม
เนี่ย
คือ เขาเรียกไส้ original ของปอเปี๊ยะที่วุ้นเส้นผักอะไรพวกนี้
อ่าผม
เปลือก
มาลุยเผือกนะครับ
แต่ให้เปลือกหอมนะ
ครับ ถ้าคนชอบไส้เผือกคิดว่าน่าจะชอบ
ผมว่าจริงผมอยากเห็นหน้าตอนคุณกินไส้กุ้งเลยอะ
เพราะว่าน้ำจิ้มอร่อยผมต้องวักหน่อย
แม่งดี ไอ้ไส้กุ้งอ่ะมันดึงรสชาติทุกอย่างที่แม่งควรมีอ่ะที่เราอยากรู้สึกอ่ะแม่งออกมาหมดเลยอ่ะ
เขาผัดไส้อร่อย
อืม
ไส้กุ้งมันจะมีวุ้นเส้นมีอะไรอยู่ใช่ป่ะ
ใช่เว้ย
แล้วแล้วต้องขอบปอเปี๊ยะ มันไม่แข็งเลย
กรอบเนอะ
ดีเลยดีดีจัด
นี่ร้านนี้ดีมากเลยว่ะตายตายดีแบบเกินคาดมากเลยอ่ะ
แล้วอย่างนี้คือเวลาจะมากินก็คือน่าจะมีเจ้านี้เจ้าเจ้าเดียวหรือเปล่าเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะผมไม่เคย
แต่ผมเห็นคนเยอะอยู่เจ้าเดียวเนี่ยแต่ผมไม่ไม่เห็นเจ้าอืม
แต่ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยใช่
ไอ้นี่เรามาเนี่ยโชคดีที่ฝนตกไปคนเลยยังไม่ต่อแถว
อืม เนี่ยมันเข้ากันไปหมดเลยอ่ะ
อืม ระหว่างถ่ายไปผมก็เอื้อมไปถึงทอดมันนะฮะ
ไก่ยังเอาอยู่ไหมฮะ ของชอบเส้นใหญ่ที่นี่มาก
ปกติเราจะกินเตี๋ยวหลอดที่เขาห่อทุกอย่างมาแล้วก็ตัก
อืม
แต่เนี่ยแม่งหยิบเส้นหยิบทุกอย่างแล้วมาคลุก โปะหน้าแยก
เป็นไม่ได้นะ
มันได้อีก feel เว้ย
กับ ไอ้เส้นเตี๋ยวหลอดเขาอะเรารู้สึกว่ามันอร่อยอะ
อ่า
เนาะ
อันนี้จะเป็นร้านที่คิดว่า
ต้องจำไว้เลยนะพี่
ต้องจำไว้เลยต้องจำไว้เลยเลยจารึกไว้เลย
ว่าไอ้เหี้ยแม่งดีจริงอะ
คารวะอีกรอบ
นี่ คารวะแล้วก็เดี๋ยวผมจะกินคำนี้ครับแล้วดูคำนี้เพื่อน
มาครับมีมาครบอ่ะ
โอ้โห
มีทั้งตัวของอะไรนะพี่อ่ากากหมูเต้าหู้กุ้งแห้งแล้วก็
ถั่วงอกไม่ใช่มีครบ
กุ้ยช่ายใช่ไหมพี่
ใช้โป๊ด้วยนะเขามีใช้โป๊ใช้โป๊ใช้โป๊
ไชโป๊ไชโป๊ คำนี้ครับจะเป็นคำที่เราได้จารึกไว้ว่าศาลเจ้ากวางตุ้งได้มอบสิ่งนี้ให้กับเราร้าน เจ๊เอง นะครับผมก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ
เจ๊เองเดี๋ยวรอบโบราณโอเค คารวะเจ๊เองหนึ่งหลอด
มาใหม่กันนะมึงมา
มุกมาใหม่กันนะคารวะคารวะเราต้องคารวะเช็คเองหนึ่งหลอด
อย่าลืมนะเพื่อนๆมาใหม่กันนะ
อ่าคารวะนะ
มีมาใหม่นะ
มาใหม่มาใหม่จำจำกันไว้
จำจำไว้นะเดี๋ยวเพื่อ อี พี ไหนลืมจะได้สักพักกันนะ
อ่า คารวะคารวะอ่ะ
อ่า เดี๋ยวผมสงสัยต้องไปรีมายความจำอีกสักจานหนึ่งนะฮะ
เอาอีกจานเหรอพี่
พี่ จริงเหรอ
ว่าจะไปชวนกินข้าว
กูไม่กินข้าวแล้วกูกินกับพี่เนี่ยแหละไม่ไหวแล้วเราขอเดสเปกด้วยอันนี้ครับ
อ่าจำไว้นะจำไว้นะจำไว้
จำไม่ได้อันใหม่นะ
จำไว้นะจำไว้นะ คารวะ ด้วยความ
นี่ถ้าพื้น ถ้าพื้นไม่เปียกนี่ผมจะนอนลงไปแล้วถือจานขึ้นมาเลยฮะ
เซนเซ
ไม่ได้หรอกที่ผมอย่าทำเลย อุ้ยอุ้ย
แล้วก็กินให้เขาได้เห็นว่าของเขาอะ ผมกินนุ่มนะกินนุ่มนวลนะ
น้ำนวลน้ำนวล
ไม่ไม่จงทาง
ใช่ใช่คุณไม่ค่อยชงฉาง
โอ้โหไอตัวที่ตัวส่งทางที่ผมว่า
จงทางบางเวลา ต้องหมด
โอ้โห โอ้ ก้มหัวนี่
จำไว้นะจำไว้นะ
จำ <laughs> ช่วยกันจำหน่อยนะ ช่วยกันจำหน่อยนะอย่าลืม เฮ้ยพี่
อร่อย
อร่อยจริงอร่อยมาก
คุ้มค่าอะไรที่เขาต่อคิวกัน
พี่ฟินมากฟินมากๆนะครับผมเป็นเตี๋ยวหลอดที่ถ้าใครเป็นสายเตี๋ยวหลอดอะอยากให้มาลองสักครั้งหนึ่ง
อืม
มันเป็นคล้ายๆเตี๋ยวหลอดรสซิ่งที่เรากินกันอะ
อ่า
แต่ว่าเสิร์ฟอีกแบบหนึ่ง
เสิร์ฟเป็นเป็นหย่อง
เสิร์ฟเป็นกระทงนะครับผมเสิร์ฟเป็นกระทงกระทงกระทงเป็นหย่อมๆไปนะครับผม
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาแก้แค้นกับขาหมู
ครับ
ในตรอกที่มีกุ๊กโรงแรมเนี่ยหรือว่ากุ๊กพ่อครัวในร้านอาหารเนี่ยเขาแนะนำมาบอกว่าคุณต้องมากินร้านนี้เพราะว่าผมแกะสูตรไม่เคยได้สักทีนะเขาบอก
อืม
เขาเปิดตอนเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม
เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมงครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอตั้งแต่ตอนนี้เลย
ไปรอกูไปเปิดห้องรอเลย <laughs> เออจะปิดแล้วขอถามอีกทีไอ้เหี้ยเนี่ยถือมาทำไม
เฮ้ยไก่อร่อย ไอ้ที่มึงเห็นไก่ชิ้นเดียวก็เตรียมทั้งถุงเลยนะ
ผมจะบอกให้นี่คือความลับว่าเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปถ่ายกันร้านนี้ครับผมผมไปโดนมาชิมไปแล้วว่านี่คือสุดยอดอภิมหาโคตร
โดนผมแน่
signature สลเบอร์เฮิมของกระเทียม
ครับ
<laughs> อันนี้ผมบอกให้
ผมกำลังจะดูอยู่ไอ้คำว่าซุปเปอร์อะไรเนี่ยมันจะวกมันจะวกลงแล้วไหน
ซุปเปอร์บนลมห่ม <laughs> พี่ตาก็ลุ้นอยู่เอ้ยมันจะไปลงตรงไหนวะซุปเปอร์อะไรวะ
มันจะลงยังไงดีวะ
เออเฮ้ยมันลงได้เว้ย
เออ
มันลงได้เว้ยเฮ้ยมันได้เว้ยเอ้าร้านนี้ผมว่าไม่ต้องแนะนำกันมากนะครับศาลเจ้าวัดกวางตุ้งนะครับผมมาสักบ่ายๆหน่อยผมแนะนำเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านนี้แน่นอน
เฮ้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย ครับ อืม
พูดจริงๆเลยพูดจริงๆพูดจริงๆ
พูดจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆพูดจริงๆนะครับผมเราควรต้องไปกันแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวฝนตกนะครับ
ครับ
ครับ
ไปครับผมไปไปไปเดี๋ยวเราไปตามหาร้านลับต่อไป